สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันความรู้นะคะ กฎใหม่ของ YouTube ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เงินนะคะ ถ้าคุณยังทำคลิปแบบนี้อยู่นะคะ เจ็ด กฎใหม่ของ YouTube ใครอยากได้เงินต้องรู้นะคะ ใครอยากได้เงินต้องรู้เลย ฟังให้จบนะคะ และคุณจะมีความรู้นะคะ กับการทำช่อง YouTube แบบง่ายๆนะคะ กฎใหม่ของ YouTube นะคะ ปี ยี่สิบห้า ฉบับเข้าใจง่ายแยกเป็นหัวข้อให้นะคะทุกคน คลิปจาก เอ ไอ ไม่อนุญาตพูดหรือตอบโต้ คลิปจาก เอ ไอ แบบมีหุ่นยนต์พูด หรือโต้ตอบ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะคือ สอง คลิปจาก เอ ไอ แบบเป็นหุ่นยนต์นะคะ พูดหรือตอบโต้ไม่ได้เงินนะคะ เช่น เอ ไอ ที่ว่าทำเสียงทำคลิปนะคะ ตัวละคร เอ ไอ เต้นแบบเฉยๆ ไม่มีคนหรือไม่มีเสียง เต้นแค่ตอบโต้นะคะ เฉยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เงินนะคะ แต่ถ้าอยากได้เงินคุณต้องตัดต่อนะคะ ถ้าใช้ เอ ไอ มีการพูดนะคะ หรือเพิ่มคุณค่าเช่น ตัดต่อวิดีโอนะคะ พากย์เสียงเอง ใส่คำบรรยายความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะคะ ถึงจะได้เงินนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะ ห้ามรีอัปโหลดวิดีโอของคนอื่น แม้มาจะมาเอามาแล้วมาตัดต่อใหม่ก็ตามนะคะ เช่นเอาคลิปจาก TikTok นะคะ Facebook แล้วก็รายการทีวีข่าวและตัดต่อทำใหม่ ยังถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ตัวนี้ไม่อนุญาตนะคะ ไม่อนุญาตหรือใบอนุญาตก่อนถึงจะได้เงินนะคะทุกคน แล้วตัวนี้ก็สำคัญนะคะ สี่เลยนะ เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะคะ เอ่อ อะไรแบบว่าเสียงที่ได้มาจากโมแบบแบบว่าเอามาจากคนอื่นแล้วมาโมใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้นะ เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาตอาจโดนนะคะ ปิดเสียงคลิปแชร์รายได้ของคุณเพลงอะไรแบบนี้นะ หรือคลิปลบเลยก็ไม่ได้นะคะทุกคน ห้ามเด็ดขาดนะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ กฎข้อที่ห้า เนื้อหาไม่เหมาะสมหรือรุนแรงเกินไป รายได้ของคุณก็จะไม่ได้เหมือนกัน เช่น พากย์เสียงอนุ อัตโนมัติ ผีหรือรุนแรงคลิปด่าใช้คำหยาบหรือรายได้ของคุณอาจจะถูกจำกัดได้นะคะ ต้องมีคำแจ้งเตือนใช้ภาพหรือให้เหมาะสมกับทั่วไปนะคะ แล้วข้อที่หกนะ เสียงสงเคราะห์จาก เอ ไอ ต้องระบุให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นเสียงของ เอ ไอ นะคะ ตกแต่งจาก เอ ไอ อะไรอย่างนี้ก็บอกเขาไปนะคะ ถ้าใช้เสียง เอ ไอ นะคะ ถ้าใครแบบเออเราจะใช้เสียง เอ ไอ อย่างเงี้ย ก็พากย์เสียงตัวละคร คนดังเสียง นะคะ แล้วก็ต้องระบุให้แน่ชัดเลยนะคะ ว่าเป็นเสียงของ เอ ไอ โดยการแจ้งเตือนเขาเราจะมีเขาจะมีบอกนะคะ ข้อที่เจ็ดต้องมีใบหน้านะคะ มีเสียงของตัวเอง มีความน่าเชื่อถือ YouTube นะคะ ช่องเนื้อหาที่มีตัวละครจริงนะคะ มากกว่าคลิปนิ่งหรือรูปภาพนะคะ ที่วนไปวนมาอะไรแบบนี้นะคะ และตัวละครที่พูดเองได้นะคะ เล่าเรื่องจะมีโอกาสสร้างรายได้มากกว่านะคะ ทุกคน เจ็ดข้อนี้ก็อาจจะเอาไปเอามาให้ทุกคนเล่าให้ฟังนะคะ รู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์พวกนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นความรู้ใหม่ๆ ที่ทุกคนต้องควรระวังเป็นดีที่สุดนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ก็บ่งบอกถึงความรู้เราจะได้ระวังกันเด้อทุกคน จุ๊บจู้